เมนูแกงคั่วถั่วพูหมูสามชั้นครับ ตอนนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ แต่หากินยากมากแล้วนะครับ วันนี้เลยเอามาทำให้ดูกัน น่าจะเป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วแน่นอนครับ เมนูนี้ ตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ เราก็จะเริ่มยียีพริกแกงออกเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกแกงเขาจะมี จนกว่ากะทิและพริกแกงเขาจะเริ่มแตกมันขึ้นมานะครับ ก็จะมีมันๆเนี่ยลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลย นี่แหละครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ แล้วคราวนี้เชฟก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ เราจะลวนหมูสามชั้นให้สุกให้หมดเลยนะครับ หมูสามชั้นก็เริ่มสุกพอตึงๆแล้วนะครับ คราวนี้เชฟก็จะใส่หางกะทิลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะรอน้ำแกงของเราเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ เชฟจะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ แล้วก็พริกจินดาแดงซอยครับ ตัดสีสันขึ้นมา รอจนน้ำแกงเดือดอีกทีนึง ก็จะใส่ถั่วพูลงไปเลยครับ ถั่วพูเชฟก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย รอจนกว่าถั่วพูจะสุกนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ แกงคั่วถั่วพูนี่นะครับ ถั่วพูเขาจะมีความกรอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความอร่อยของหมูสามชั้นขึ้นมานะครับ นำไปราดกับข้าวสวยร้อนๆขึ้นมานะ โอ้ย ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้ลองทำกินกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ